เปิดวาร์ปความสวยเมียกันจอมพลังหนึ่งในผู้เข้าประกวด MUT 2024 จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2024 ในรอบ Swimsuit Competition Presented by Select เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน และหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่น่าจับตามองคือหมิวจอมพลัง MUT 12 ภรรยาสุดที่รักของกัน จอมพลัง ล่าสุดกันจอมพลังได้ออกมาโพสต์ถึงภรรยาด้วยว่าวันนี้มาเชียร์หมิวจอมพลัง MUT 12 ภรรยาสุดที่รัก รอบชุดว่ายน้ำคุณแม่ทำได้ดีมากชนะใจคุณพ่อตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินออกมาคุณพ่อภูมิใจในตัวคุณแม่มากๆ ทำต่อไปคุณพ่อจะ support และเคียงข้างคุณแม่เหมือนที่คุณแม่เคียงข้างคุณพ่อรักคุณแม่ครับ